เรียบร้อยครับผม เอาไปแล้วครับ ถึงแล้วครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอ รถบดนะครับ ตกดิน ไหลถนนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องรอรถเกรดเดอร์นะครับ เอาเกรดเดอร์มาลาก เพราะว่าเป็นดินที่ถมใหม่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นดินวางท่อด้วยนะครับนะ นี่ CAT ครับ CAT CS 479B นะครับตัวนี้ ก็ กำลังจะกลับรถนะครับแต่ว่า เจอดินถมใหม่ครับ <laughs> จมมิดเลยครับนะจมมิดเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักกี่ตันเนี่ยข้างหน้ากี่ตันนะ
กับ500โลก็
โอ้มันไม่ธรรมดานะหนัก20 กว่าตันเลย
2,500
นี่นะครับโชเฟอร์20,000 กว่ากิโลเหรอ
ดูข้าง
อ๋อ ไหน คันนี้รวมแล้วน้ำหนักเท่าไหร่น้อง
CS79B ครับ 20,511 กิโล
โอ้โห แล้วถ้าเกิดน้ำหนักในส่วนของไอ้ตัวบดตัวนี้ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าน้ำหนักสุทธิทั้งหมดแล้วประมาณ20,000 โลเนี่ย โอ้โห เอาครับ เดี๋ยวรอ รถมาดึงนะครับเดี๋ยวรอ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับน้ำหนัก ตัวนี้นี่ ตอนนี้รถเกรดเดอร์ก็มาแล้วครับ เราจะดึงกันยังไงนะครับก็จะใช้สลิงดึง CAT 12H นะตัวนี้ จะ ทำการศึกษาก่อน <laughs> มาแล้วครับ ลื่น ลื่นเพราะท่อแบกพองนะ ท่อ เท่านั้นแรงห้วนลัง เพราะว่าจะขึ้นทางไงจะลากขึ้นได้ครับเพราะว่าถ้าลากขึ้นแล้วเนี่ยกลัว ล้อจะฟรีครับฟรีแล้วไถลาดยางเข้าไปด้วยนะครับ ไม่งั้นงานเข้าเลยนะครับ เพราะว่ากลัวจะตอนบิดตัวครับบิดตัวก็ จะโดนเสาไฟฟ้านะครับตัว หัวบดนะครับจะโดนเสาไฟฟ้า ก็ต้องหาวิธีครับว่า จะเอาขึ้นใน ลักษณะอย่างไรนะครับ ต้องใช้สลิงใช้อะไรด้วยครับ รอสลิงครับรอสลิง <laughs> รอสลิง สลิงมา ต้องยืนรอครับ เอาในระหว่างรอก็ เจ้าของบ้านนะครับ มีน้ำใจ จัดลูกชิ้นให้เลยครับ
อ่ะกินลูกชิ้นรอก่อน
รอรอรอพี่รอ นี่ ปลอบใจหน่อยครับ เนาะ
ทำบ้านทำดินเขาเสียก่อน
นี่รถติดหน้าบ้านเลยจัดเลี้ยงลูกชิ้นเลย
ย้อนตะวันดี
ครับครับนี่ครับ รอสลิงครับในระหว่างที่รอสลิง รถก็ยังติดอยู่ฮะเดี๋ยวรอสลิงมาก็จะทำการลากครับ ติดคานนะติดคาน เจ้าของบ้านครับเจ้าของร้าน ทีมงานรอสลิง กว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ สงสัยคนเอาสลิงมาหลงทางนะฮะ ถนนทางหลวง226ครับ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ รอสลิงครับ ตอนนี้ก็รอสลิงครับผม รออีกตามเคยครับ มาครับสลิงมาแล้ว สลิงมาแล้วครับ สลิงมาพี่ไม่เอาแมคโครมา
<laughs> มันชั้นสองแล้วครับ
ฮะ นั่นเหรอแล้วมันจะฟรีรอไหมพี่
เขากลัวงานชั้นสองแล้วมันรถไมคโครโรเทคมันเหยียบไม่ได้
อ๋อพี่แต่ล้อยางเนาะ
ครับ
สลิงมาแล้วครับ เอาไหนสลิงลุง เอาที่ไหนอะ <laughs> สลิงต้องไปเอาสลิงมาอีกครับ
เขาเปล่าหนีกูเนาะ
มาแล้วครับ ในที่สุดสลิงก็มาถึงแล้วครับหลังจากที่ ตั้งหน้าตั้งตารอกันนาน มาครับโอ้โหสลิง อย่างใหญ่นะครับ โอ้โหสลิง
เนี่ยจะรู้ได้ไหมนั่นน่ะ
กี่เมตรเนี่ยน่าจะประมาณ3 เมตร 4 เมตรได้นะครับ ฮะ ดูหน้าทีมงานหน่อย คลิปนั้นน่ะคนดูเป็นแสนแล้วมั้งที่พี่ขับขึ้น
แม่นบ่ครับ ผมไม่ได้เปิดดู
โอ้คนดังเลยเนี่ย ใส่ได้ไหมเนี่ยรู
แต่ข้างล่าง
มาดูว่าจะใส่ยังไงนะครับ ดูสลิงครับ สลิง ต้องสลิงตัวใหญ่ครับเพราะว่ารถน้ำหนัก ประมาณ เกือบ20 ตันได้นะครับ
เมียนั่นกับรถตัก โอ้เพื่อนบอลดี เพื่อนบอลตะกอก
เขาจะใส่ยังไง
ยกไปดิ
ไม่มีที่เกาะเดี๋ยวหาวิธีก่อน โอ้
เกตไม่หน่อย
ไม่ได้กำมันไม่มีที่เล็บกบ
บอกว่าแต่เขา มาแต่มันเข้าได้
เออมันจะล็อกไว้เลยนะถ้ายาวอ่ะแขนอ่ะ
แบบนั้นนะ แม่นบ่
ไหน
ก็แบบนั้น
ไม่มี
ไม่มีแต่ว่ามันจะงัดกระรูเนี่ยมันจะเวียนตะกร้อตู้
เอาด้านโน้นเข้า
เออ นั่นแหละเวลามันดึงมันจะงัดขึ้นบนเลย
สุดดีนะมันไม่หัก
ถ้าแข็งแรงนะไม่หักหรอก
เด็ก
เอาลองดูจาน ถ้าแข็งแรงก็น่าจะได้อยู่นะ ตอนนี้ก็ได้สลิงมาแล้วครับ ก็จะทำการเอารถ เกรเดอร์ เทียบก่อนนะครับนะการจราจรตอนนี้ก็ ยังพอไปได้นะครับ แต่ต้อง เวลาก็ต้องกระชับนะครับเพราะว่า รถที่กำลังสัญจรมาก็ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะดึงได้ไหมครับนะเพราะว่า เอาไปแล้วครับ ดึงแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ย แรงเหลือๆ ไม่มีฟรีล้อแล้วครับ ไม่มีฟรีครับไม่มีฟรี โอ้ ไป รถไถใหญ่ครับแค่12 เฮดนะ ไม่ยากครับไม่ยาก โอเคครับเปิดเส้นทางให้ เดินได้สะดวกแล้วครับ โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ กวาดหน่อยเอารถไถกวาด เดี๋ยวมาดูสถานที่ครับที่เกิดเหตุ ท่อแตกเปล่า เมื่อยุบ
ได้ยุบเลย
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ชมนะครับได้ชม โอ้ เรียกว่าไม่มีฟรีล้อเลยครับนะ ได้ทำความสะอาดก่อนนะครับ ถนน ลาดช่วงที่2แล้วครับเพราะว่า ต้องเนียบหน่อยนะครับเนียบหน่อย โอ้โห รอสลิงอย่างเดียวครับหลายชั่วโมงแล้วครับ รอสลิงกี่ชั่วโมงนะ
โอ้2 ชั่วโมงกว่า
2-3 ชั่วโมงอ่ะฮะ แต่ว่าเรียบร้อยแล้วครับ
แต่บ่าย 3
ตั้งแต่บ่าย 3ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้ว เอาเก็บสลิง นี่ครับเส้นทาง 2 ชั้นครับอโนไทย เส้น226เอาเก็บสลิงแล้วครับ มีสลิงตัวเล็กครับแต่ว่าดึงไม่ได้ครับ กลัวขาดต้องใช้สลิงตัวใหญ่นะครับ มีโชเฟอร์ครับสุดหล่อ โอเคเรียบร้อย ปลอดภัยครับ ปลอดภัยครับปลอดภัย ไม่เป็นไรครับเรียบร้อยครับ เหลือทำความสะอาดนิดหน่อยนะ ขอบคุณไปยังทีมงานนะครับ ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ทางหลวง โชเฟอร์ เรียบร้อยด้วยดีครับวัยรุ่นสร้างตัว ไปแล้ว โอ้ ทำความสะอาดแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ เรียบร้อยครับผม